แน่นบ่เนี่ย เอาอีก เอาแน่นๆ เออ อยากบอกเยอะอ่ะ เบิ่งว่านี่เข้าได้บ่ เห็นบ่พี่น้อง โอเค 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 แน่นแล้วนะ เออ แน่นแล้วครับพี่น้อง เข้าไปได้จั่งใด เห็นบ่พี่น้อง เออ เข้าได้เด้อ
เอา
อยากบอกอยู่ <laughs> เอาออก เอาออกได้ครับ เอาออก เอาออกได้เด้อพี่น้อง เออ เอาออก เอาออกได้ครับ อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาเฉลยครับ มาเฉลยครับ คลิปมัดนิ้วโป้แล้วก็ยัดใส่เหล็กนะครับเนาะ เออ หลายคนสงสัยบอกมาว่าตอนเฉลยอ่ะ เบิ่งบ่ชัดนะครับ บอกให้เฉลยใหม่นะครับ มื้อนี้มีอุปกรณ์มาสามอย่างครับ เอาแบบละเอียดเลยนะครับ อันดับแรกอ่ะ ว่าจั่งใดเฮา เอาลวดก่อนเนาะ
เอาลวดก่อนไป
อ่ะ เอาลวดก่อนอ่ะ
จัดไป
เอามัดมา เออ มัดลวดก่อนอันดับแรก <laughs> มัดแน่นเลย <laughs> เอาพัน พัน พันขึ้นไป เออ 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 เอา โอเค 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 แน่นแล้วนะ เออ แน่นแล้วครับพี่น้อง ว่าเนี่ยไปยัดใส่กกเสาเนี่ยได้ว่าตัวเนี่ยเอาไปยัดใส่กกเสาเนี่ย มันยัดเข้าได้จั่งใด หลายคน หลายคนสงสัยมานะครับ ว่ามันเข้าไปได้จั่งใด เห็นบ่พี่น้อง เออ เข้าได้เด้อ
เอา
อยากบอกอยู่ <laughs> เอาออก เอาออกได้ครับ เอาออก เอาออกได้เด้อพี่น้อง เออ เอาออก เอาออกได้ครับ นี่ อันแรกผ่านไปเนาะอันแรกผ่านไป
ครับผม
อันที่สองเป็นเชือก พันไปอีก พันใต้ พันรอบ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  เออ พัน พันไป พันไปอีก พันรอบล่างไปอีก ตาม เอาที่สบายใจนะครับ ผู้ใดสิมัดจั่งใดก็มัดไปเลยนะครับ เออ แน่นเลย เออ อยากบอกเด้อพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ อันที่สองนะครับ มื้อนี้เฉลยสามอย่างเลยนะพี่น้องเด้อ เบิ่งกันดีๆนะครับ ว่ามันเข้าไปได้จั่งใดนะครับ เนี่ย ว่ามันเข้าไปได้จั่งใด เบิ่งเด้อ อ้ว ฮะ อยากบอกอยู่พี่น้อง เออ เอาออก เอาออกได้เด้อ ออก เอาออกได้ ชัวร์ ตัวนี้อันที่สองเป็นเชือกเนาะอันที่สาม
ครับ
สำหรับอันที่สามได้ปะนี้ได้
ครับ
เป็นสาย cable tie ครับ หลายคนก็บอกว่า cable tie เนี่ยมันหูดได้ อ่ะ จาน อ่ะ จัดไป แก๊สเลยเจ้า ฟังเสียง ฟังเสียง แน่นบ่เนี่ย เอาอีก เอาแน่นๆ เออ อยากบอกเยอะ อ่ะ นี่ แน่นๆครับพี่น้องเนาะ เออ สำหรับสาย cable tie นะครับ เบิ่งนะครับ ว่าสิเข้าได้บ่เด้อ เบิ่งว่าสิเข้าได้บ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เข้าได้นะครับ เอาสำหรับการเอาออกนะครับ เอาออกกับเอาออกคือกันนะพี่น้องนะ ปั๊บ ฮะ ง่ายๆ เออ อยากบอกอยู่ เฉลยครับ คลิปนี้เฉลยนะครับ อ่ะ เฉลยนะครับ ทั้งๆที่มันเป็นเหล็กนะครับ หลายคนก็บอกว่าเหล็กขาดแน่ ต้นเสาขาดแน่นะครับ หลายคนบอกว่า cable tie หูดได้แน่ เชือกมัดบ่แน่นแน่ มัดแน่นได้เลยนะครับ มัดแน่นได้เลยครับ อ่ะ เฉลยครับ คลิปนี้ครับ อันนี้สำหรับ cable tie เด้อพี่น้อง สำหรับ cable tie ฟังเสียง ฟังเสียงหูด แก๊ส เออ แน่นครับ แน่นบ่นี่
แน่นครับผม
เออ แน่น เออ ตัวนี้แน่นครับ มัดแน่นครับ โยกจักสองสามเทื่อนะพี่น้อง บางคนเฮ็ด พี่ เอาเข่าทั้งเทิงพี่น้อง เอาเข่าทั้งเทิงนะ เพราะว่าหลายคนรีมิกซ์คลิปผมมานะครับ ดูเอ็ดคลิปผมมานะครับ เอาเข่าทั้งเทิงแน่ เอามั่วซั่วไป เออ วิธีเล่นที่ถูกต้องนะครับพี่น้อง วิธีเล่นถูกต้องครับ หัดนิ้วไว้แล้วเนี่ย เห็นบ่ หัดแน่นๆ จังซี่แล้ว โยกครับ สองสามเทื่อ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เอาเข่าไปพี่น้อง เอาเข่าไป เห็นบ่ ทั้งๆ เชี่ย มันออกได้เด้อพี่น้องเด้อ มันออกได้ครับ เวลาเฮาเนี่ย มันเข้าแล้ว เอา เวลาเอาออกอะ โยก หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็มือเนี่ย จังหวะมือเนี่ย ต้องประสานไว้นำกันครับพี่น้อง เอาเข้าน้อยเดียว จังหวะมือเด้อ แล้วก็เข้ามับ เออ จังซี่ล่ะ ถ้าผู้ใดไปหัดแบบซี่ เอาลองหัดเบิ่ง ถ้าผู้ใดเฮ็ดนิ้วโป้หนีบเข้ากันจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ มันออกบ่ได้ เออ มันออกบ่ได้ อย่าไปมัดเด้อ มัดให้มัดนิ้วโป้ซ้นกันจังซี่ครับ ถ้าไปมัดจังซี่น่ะ เรียบร้อย ตายห่าเบิด เออ <laughs> เนี่ย ผมยังออกบ่ได้เลยเนี่ย เห็นบ่ เออ มันเอาออกยาก เออ เนี่ยครับ มันเอาออกได้เด้อ วิธีเล่นง่ายๆ สำหรับลวดนะครับ สำหรับลวดคือกันเนาะ ลวดก็มัดแน่นละ เบิ่ง มือแดงเบิดเลยพี่น้อง ลวดก็มัดแน่น ลวดก็เล่นคือกันเด้อพี่น้อง สำหรับลวดมัดสายไฟนะครับ โยก หนึ่ง สอง สาม หลุดออกมาเลยพี่น้อง เออ แต่ว่าต้องประสานมือกันไปให้มันได้จังหวะกันเด้อ หนึ่ง สอง สาม ประสานมือเข้าไปครับ แล้วก็มาใส่จังซี่เด้อ เออ เอาปึ๊บ เออ จังซี่อะ ให้เร็วๆ หนึ่ง สอง สาม ประสานเข้าไป หนึ่ง สอง สาม เอาออกจังซี่นะพี่น้องนะ เออ เชือกคือกันครับ เชือกก็เล่นคือกันนั่นแหละครับ เอานิ้วโป้เฮ็ดจังซี่ ห้ามนิ้วโป้จังซี่เด้อ นิ้วโป้เอาซ้นกันจังซี่นะครับ มัดเชือกให้เขามัดไปเลย เขามัดแน่นส่ำใดก็แล้วแต่เขานะครับ เขามัดแน่นส่ำใดก็แล้วแต่เขา เพราะว่ามันออกได้อยู่เด้อพี่น้อง มันออกได้อยู่เด้อ มัดไปซี่นะครับ นี่ก็ถือว่าแน่นนะครูบานะ หนึ่ง สอง สาม ก็หลอกครับ หลอกตอนเนี้ย คือเขาต้องถอดออกแล้วครับ เขาต้องถอดแล้ว หนึ่ง สอง สาม เข้าไป อัว เนี่ย แบบเนี้ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ย เออ ง่ายๆ พี่น้อง ง่ายๆ เอาไปเล่นนะครับ <laughs> หลายคนเฮ็ดผิดวิธีครับ หลายคนผิด ยัดเข้า <laughs> เอามือยัดเข้าเทิงๆ พี่น้อง หลายคนเอามือยัดเข้าเทิงๆ ต้นเสานะครับ เป็นเสาเหล็ก แนะนำให้เป็นเสาเหล็กนะครับ นี่ครับ ง่ายๆ ครับ เอาไปเล่นกันครับ ละเอียดยิบแหละคลิปนี้เนาะ หลายคนถามมาบอกว่าให้เฉลยให้เบิ่งแบบละเอียดนะ อันนี้ครับ เอาไปเล่นกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กูอยากบอกอยู่